สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดทะเลนะครับ ก็จะมีกุ้งแล้วก็ปลาหมึกเสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกน้ำปลา และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยครับ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกกันครับ ก็จะมีหอมกระเทียม แครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ครับ สี่อย่างนี้ผมก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยปลาหมึกนะครับ กุ้ง กุ้งนะครับผมก็ลวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยคะน้าแล้วก็ข้าวสวยครับ แล้วก็น้ำปลาพริกครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ครับ เราก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยครับ เมื่อกระเทียมเราหอมได้ที่แล้วตามด้วยกุ้งครับ เราจะผัดกุ้งกับกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ เพราะว่ามันลวกมาแล้วนะครับ เราก็ผัดให้ความหอมของกระเทียมนะครับ มันซึมเข้าไปในกุ้งก่อนนะครับ นี่นะครับ ผัดไปเลย ผัดกุ้งจนหอมได้ที่แล้วนะครับ กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองสวยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปได้เลยครับ ปลาหมึกเราผัดแป๊บเดียวก็พอนะครับ พอแค่ให้มันเซ็ตตัวก็พอนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าครับ จากนั้นเราก็ผัดต่ออีกสักแป๊บหนึ่งครับ ผัดพอแค่หอมหัวใหญ่ของเราใสขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่คะน้ากันครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ใส่ผักไปก่อนมันก็จะช่วยทำให้ข้าวมันไม่แฉะนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราผัดแค่พอผักคะน้าสลดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เป็นไข่ไก่กันครับ ในกระทะที่เราผัดไปนะครับ ก็ดันออกไปด้านข้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปครับ ก็จะใช้ไข่อยู่ที่สามฟองครับ จากนั้นเราก็ใช้ทัพพีนะครับ ตีไข่ให้แตกเลยครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอไข่เซตตัวประมาณนี้นะครับ เราก็นำข้าวผัดลงไปที่ไข่ได้เลยครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เมื่อข้าวคลุกกับไข่เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ผัดรวมกันทีเดียวเลยนะครับ ก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วกระทะเลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกที่เราใส่ก็จะเป็นผงปรุงรสครับ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ เท่านี้ครับ เพื่อนๆก็ปรุงไปชิมไปได้นะครับ อยากเพิ่มเค็มเพิ่มหวานก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ เราก็จะผัดไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงที่เราปรุงเข้าไปนะครับ ซึมเข้าไปในเม็ดข้าว แล้วก็ให้เม็ดข้าวมันแห้งมากยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไม่แฉะนะครับ ผัดโอเคแล้วนะครับ เพื่อนๆในขั้นตอนต่อไปเราก็โรยด้วยหอมซอย จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เราก็จะใส่ถ้วยนะครับ เล็กๆนะครับ แล้วก็คว่ำลงจานนะครับ ตามด้วยกุ้งปลาหมึกที่เราผัดไปในกระทะนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นเราก็โรยด้วยหอมซอยครับ ตามด้วยน้ำพริกน้ำปลา น้ำพริกน้ำปลาผมก็จะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับ ผมทำคลิปวิธีทำน้ำพริกน้ำปลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทานคู่กับผักต้นหอมหรือว่าเป็นแตงกวาก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดทะเลกุ้งปลาหมึกง่ายๆแบบนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ